สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทย ในโหมดของบทที่3นะคะ เป็นการอ่าน ภาษาไทยในม.ต้น วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของ การอ่าน สาระสำคัญของการอ่านนะคะ เป็นทักษะทางภาษาที่สำคัญ และจำเป็นอย่างยิ่ง ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน การอ่านช่วยให้สามารถรับรู้ข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆของสังคม ช่วยให้ปรับตัวได้ทันกับความเจริญของทางวิทยาการทุกสาขา เป็นเครื่องมือในสำคัญในการแสวงหาความรู้ที่แปลกใหม่ การอ่านยังช่วยให้เกิดการเพลิดเพลิน การอ่านจะประสบผลสำเร็จต้องสามารถจับใจความสำคัญ วิเคราะห์ วิจารณ์ และมีมารยาทในการอ่านนะคะ เรามาดูลำดับถัดไปว่า การอ่านของเราจะมีการคาดหวังหรือการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถอ่านในใจได้คล่องและเร็ว การอ่านออกเสียงและอ่านทำนองเสนาะได้อย่างถูกต้องตามลักษณะคำประพันธ์นะคะ 3. วิเคราะห์แยกแยะ ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น และจุดมุ่งหมายของเรื่องที่อ่าน 4. เลือกอ่านหนังสือ และสื่อสารสารสนเทศเพื่อพัฒนาตนเอง 5. ปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทในการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่าน ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่1 การอ่านในใจ เรื่องที่2 การอ่านออกเสียง เรื่องที่3 การอ่านจับใจความ เรื่องที่4 มารยาทในการอ่าน และนิสัยรักการอ่าน เรื่องที่1 การอ่านในใจ การอ่านในใจอ่านอย่างไร เรามาดูว่าวิธีการอ่านในใจต้องทำอย่างไรบ้าง การอ่านในใจหมายถึงการแปลตัวอักษรออกมาเป็นความรู้ ความเข้าใจ และความคิด แล้วนำไปใช้อีกทอดอย่างไม่ผิดพลาด โดยทั่วไปจะเป็นการอ่านเพื่อความรู้และความบันเทิงนะคะ จุดประสงค์ของการอ่านในใจ 1. เพื่อจับใจความได้ให้ถูกต้องและรวดเร็ว 2. เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และความคิดอย่างกว้างขวางและลึกซึ้ง 3. เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. เพื่อให้ถ่ายทอดสิ่งที่อ่านให้ผู้อื่นรับรู้ โดยไม่มีเรื่องผิดพลาดนะคะ เรามาดูหลักอีกอย่างหนึ่งของการอ่าน หลักของการอ่านมี2วิธี 1 ต้องตั้งจุดมุ่งหมาย เราต้องตั้งเป้าไว้ เราอ่านเพื่ออะไร เราจะต้องอ่านเพื่อสิ่งใด 1 อ่านเพื่อความรู้ อ่านเพื่อความรู้หมายถึงว่าอ่านหนังสือเรียน อ่านเรื่องที่ทำให้เกิดความรู้ประเทืองปัญญา หรือจะอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน หรืออ่านพวกนิตยสารดารานะคะ 2 การตั้งสมาธิในการอ่าน ให้ตั้งสมาธิให้มีเกิดการจดจ่อที่หนังสือที่อ่าน รวมถึงจิตใจอย่าวอกแวกไปที่อื่น ซึ่งจะทำให้เราได้อ่านได้เร็วขึ้น และเข้าใจในสิ่งที่อ่านได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูหลักข้อที่3 การตั้งเป้าในการอ่าน การตั้งเป้าในการอ่านคืออย่างไร เรามาดูการตั้งเป้า การตั้งเป้าเราต้องกำหนดก่อนปริมาณที่เราจะต้องการอ่าน ปริมาณที่อ่านไว้ล่วงหน้า หรือสำคัญถ้าเราต้องการอ่านเร็วเราต้องจับเวลาในการอ่าน เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะพัฒนาในการอ่านของเราในครั้งต่อๆไปให้เร็วขึ้น 4 ไม่อ่านหนังสือทีละคำ การอ่านหนังสือทีละคำจะไม่ทำให้เราเข้าใจในเนื้อหาหรือประโยคในการอ่านได้ เราต้องอ่านด้วยการกวาดสายตาให้กว้างขึ้น อ่านให้ครอบคลุม ข้อความที่อยู่ต่อหน้าเราอย่างเร็วไปเรื่อยๆ มีจังหวะจะโคนของการอ่านนะคะ มาดูข้อ 5 ค่ะ ลองถามตัวเองว่าเรื่องที่อ่านเกี่ยวกับอะไร เกิดกับใคร ที่ไหน อย่างไร ถ้าตอบได้ แปลว่าเข้าใจ แต่ถ้าตอบไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าการอ่านเราไม่ประสบผลสำเร็จ เราต้องกลับไปอ่านครั้งใหม่ 6 จับความสำคัญให้ได้ และบันทึกเป็นความรู้ ความเข้าใจ และความคิดไว้เพราะว่าจะทำให้จดจำเรื่องที่อ่านได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง หรือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เรื่องที่2 การอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงหมายถึง การอ่านออกเสียงที่ผู้อื่นสามารถได้ยินเสียงเราด้วยการอ่านออกเสียงมักไม่นิยมอ่านเพื่อการรับสารโดยตรง เพียงคนเดียว เว้นแต่ในบางครั้งเราอ่านบทประพันธ์ มันจะเป็นท่วงทำนองเพื่อความไพเราะเพลิดเพลินโดยส่วนตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วการอ่านออกเสียงมักเป็นการอ่านให้ผู้อื่นฟัง การอ่านประเภทนี้มีหลายโอกาสคือ 1. การอ่านออกเสียงเพื่อบุคคลในครอบครัว หรือผู้ที่คุ้นเคย เป็นการอ่านออกเสียงเพื่อบุคคลในครอบครัวเช่นอ่านนิทาน หนังสือพิมพ์ ข่าว จดหมาย ใบปลิว คำโฆษณา ใบประกาศ หนังสือวรรณคดีต่างๆ ในการอ่านเล่าสู่กันฟัง อ่านเพื่อให้เพื่อนฟัง อ่านให้คนบางคนที่อ่านหนังสือไม่ออก หรือมองไม่เห็นเป็นต้น ข้อที่ 2 การอ่านออกเสียงที่เป็นทางการหรืออ่านในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นการอ่านที่เป็นทางการ มีระเบียบแบบแผนในการอ่าน เป็นการอ่านอย่างรัดกุม เป็นการอ่านออกเสียงเพื่อบุคคลในครอบครัว รู้อยู่หรืออยู่ที่คุ้นเคย เช่นการอ่านในห้องเรียน อ่านในที่ประชุม อ่านในพิธีการเปิดงาน อ่านคำปราศัย อ่านสารในโอกาสที่สำคัญต่างๆ การอ่านของสื่อสารมวลชนเป็นต้น การอ่านออกเสียงให้ผู้ฟัง จะต้องอ่านให้ชัดเจน ถูกต้อง ได้ใจความ ได้ข้อความ ครบถ้วนสมบูรณ์ มีลีลาการอ่านที่น่าสนใจและน่าติดตาม และทำให้ผู้ฟังได้ตั้งใจฟังเราจนจบ และให้เกิดความรู้ทั้งความเพลิดเพลินและความรู้นำไปปฏิบัติจริงได้ เรามาดูจุดมุ่งหมายในการอ่านออกเสียงนะคะ ข้อ 1 เพื่อให้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องตามหลักอักขรวิธี 2. เพื่อให้รู้จักใช้น้ำเสียงบอกอารมณ์ ความรู้สึก ให้สอดคล้องกับเนื้อหาของเรื่องที่อ่าน 3. เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่อ่านได้ถูกต้อง 4. เพื่อให้ผู้อ่านมีความรู้และเข้าใจในเนื้อเรื่องที่อ่านได้ อย่างชัดเจน เรามาดูข้อที่ 5 นะคะ เพื่อให้ผู้อ่านและผู้ฟังเกิดความเพลิดเพลิน 6. เพื่อให้เป็นการรับสารและส่งสารอีกวิธีหนึ่ง หลักการอ่านออกเสียง 1. การอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจน 2. อ่านให้ผู้ฟังพอ อ่านพอให้ผู้ฟังได้ยินเสียงทั่วถึง อย่าตะเบง อย่าตะคอก อ่านตามเสียงธรรมชาติ โดยให้เป็นเสียงพูดโดยธรรมชาติของเรานะคะ 4. รู้จักทอดจังหวะ การทอดจังหวะหมายถึงว่า จังหวะขึ้น จังหวะลง หรือจังหวะกระตุ้น เราต้องทำให้ผู้ฟังกระตุ้นด้วย เผื่อมีการหลับเกิดขึ้น และหยุดหายใจเมื่อจบข้อความตอนหนึ่งหนึ่ง จังหวะการหายใจจะต้องไม่ใช่เป็นการกลั้นหายใจ ต้องให้หายใจโดยธรรมชาติ และการพูดก็ต้องออกมาโดยธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ข้อ 5 อ่านให้เข้าลักษณะของเนื้อเรื่อง เช่น บทสนทนา ต้องอ่านให้เหมือนการสนทนากัน อ่านคำบรรยาย พรรณนาความรู้สึก หรือปาฐกถา ก็อ่านให้เข้ากับลักษณะของเรื่องนั้นๆนะคะ ข้อ 6 การอ่านออกเสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เช่น ดูหรือโกรธ ก็ทำน้ำเสียงแข็งและรวดเร็ว ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคร่ำครวญ การคร่ำครวญ การอ้อนวอน ก็ทอดเสียงยาวให้ช้าลง เหมือนการอ้อนวอนหรือเอื้อนเสียงให้ยาวไปนิดนึง ข้อ 7 ถ้าเป็นเรื่องร้อยกรอง ต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ด้วย 7.1 สัมผัสครุ ละหุ ต้องอ่านให้ถูกต้อง 7.2 เน้นคำรับสัมผัส และอ่านเอื้อสัมผัสใน เพื่อเพิ่มความไพเราะ 7.3 อ่านให้ถูกต้อง อ่านให้ถูกต้องในที่นี้หมายถึงต้องมีจังหวะกำหนดท่วงทำนอง ทำนองนิยม ตามลักษณะของร้อยกรองนั้นๆที่กำหนดขึ้น ยังมีการอ่านออกเสียงอีกประการหนึ่ง การอ่านออกเสียงทำนองเสนาะเป็นลักษณะการอ่านออกเสียงที่มีจังหวะทำนอง และออกเสียงสูงต่ำ เพื่อให้เกิดความไพเราะ การอ่านทำนองเสนาะนี้ ผู้อ่านจะต้องเข้าใจลักษณะบังคับของคำประพันธ์ คำประพันธ์แต่ละชนิดและรู้วิธีอ่านออกเสียงสูงต่ำ การทอดเสียง การเอื้อนเสียง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของคำประพันธ์ชนิดต่างๆด้วย การอ่านทำนองเสนาะนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาช้านาน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ และรักษาวัฒนธรรมล้ำค่านี้ไว้ เพื่อถ่ายทอดสืบกันต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน การอ่านเร็ว การอ่านเร็วคืออะไร เรามาดูการอ่านเร็วกันนะคะ คนที่มีนิสัยการอ่านย่อมเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ มีความนึกคิด มีความลึกซึ้ง และกว้างขวาง ทั้งยังได้รับความบันเทิงในชีวิตมากขึ้นอีกด้วยการอ่าน จากการอ่านที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือ การอ่านในใจ เพราะสามารถอ่านได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเป็นกังวลว่าการอ่านเป็นการอ่านโดยการเปล่งเสียง เกี่ยวกับตัวอักษร การอ่านในใจที่ดี ผู้อ่านจะต้องรู้จักใช้สายตา การใช้สายตาหมายถึงว่าเราต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟัง การใช้สายตากวาดไปดูผู้ฟัง ดูกริยาท่าทาง ต้องมีสมาธิ มีสมาธิในการตั้งใจฟังตั้งใจอ่าน และกระบวนการอ่านในใจเช่น การเข้าใจความหมายของคำ รู้จักค้นหาความหมายของคำ หรือสามารถเดาความหมายได้ในขณะเดียวกัน รู้จักจับใจความ แล้วรู้จักพิจารณาความ ทั้งต้องเป็นผู้ที่สามารถอ่านได้รวดเร็วอีกด้วยค่ะ เรามาดูการอ่านหนังสือให้เร็ว นอกจากใช้เวลาเพียงสั้นๆแล้ว การอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุดแล้ว จะต้องจับใจความการอ่านหนังสือให้ได้ครบถ้วน อ่านแล้วเข้าใจเรื่องตลอดด้วย ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเหตุผลที่เราอ่านจับใจความแล้วเราไม่เข้าใจมันจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องอ่านให้ทันหรือจับใจความให้ได้ตลอด เพราะเหตุการณ์ใดๆที่เราอ่านมาเราจะต้องทำความเข้าใจแล้วนำมาเผยแผ่ให้ผู้อื่นฟังอย่างเข้าใจนะคะ ถ้าเราลองคิดหาเหตุผลโดยเอาตัวเองเป็นหลัก อาจได้คำตอบหลายอย่างเช่น ไม่มีสมาธิ อ่านกลับไปกลับมา สับสน จึงทำให้อ่านช้า หรือไม่เข้าใจคำศัพท์บางคำเป็นต้น หลักการอ่านเร็ว ในการฝึกตนเองให้เป็นคนอ่านเร็ว ควรเริ่มต้นฝึกสม่ำเสมอ ทีละเล็กทีละน้อย โดยฝึกอ่านในใจที่ถูกวิธี และจะต้องฝึกฝนในสิ่งใดบ้าง ต้องมาดูดังต่อไปนี้นะคะ 1. มีสมาธิในการอ่าน ในขณะที่อ่านจะต้องสนใจ และเอาใจจดใจจ่อต่อสิ่งที่อ่าน ไม่ปล่อยให้วอกแวกคิดเรื่องอื่น จะทำให้จับใจความของเรื่องไม่ได้ตลอด และความสามารถในการอ่านอาจจะช้าลงไป การฝึกจับตาเช่น ต้องกระทำบ่อยๆ และจับเวลาทดสอบความสามารถในการจับสายตาและเคลื่อนสายตาให้ได้รวดเร็ว เพื่อทดสอบความก้าวหน้า 3. ขยายช่วงสายตาให้กว้าง ช่วงสายตาหมายถึงระยะจากจุดที่สายตาจับจุดหนึ่งไปยังจุดที่สายตาจับในคราวต่อไป การรู้จักขยายสายตาให้กว้าง จะช่วยให้อ่านหนังสือได้เร็ว 4. ไม่อ่านย้อนกลับไปกลับมาหมายถึง การทวนสายตาย้อนกลับไปกลับมายังคำที่ไม่เข้าใจ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาในการอ่านรวมถึงการอ่านจะจับใจความไม่ได้เลย ข้อ 5 เปลี่ยนบรรทัดให้แม่นยำ โดยกวาดสายตากลับมาทางซ้าย เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ เมื่ออ่านจบแต่ละบรรทัด และต้องกำหนดบรรทัดให้แม่นยำ ไม่อ่านข้ามบรรทัด หรืออ่านซ้ำบรรทัดเดิม ซึ่งทำให้ความคิดสับสน การฝึกในระยะเริ่มแรกแรกเริ่มเลย อาจใช้บรรทัด ไม้บรรทัด หรือกระดาษ ปิดข้อความบรรทัดล่างไว้ แล้วเลื่อนลงเรื่อยๆ ค่อยๆ เพิ่มความเร็วขึ้น จนชำนาญ จึงอ่านโดยไม่ต้องใช้สิ่งอื่นมาปิด การอ่านเพื่อเข้าใจความหมายของสำนวน การอ่านเพื่อทำความเข้าใจความหมายของสำนวน ต้องอาศัยถ้อยคำ สิ่งแวดล้อม บริบทเพื่อสรุปสาระสำคัญ 1. ความหมายของสำนวน สำนวนคือ ถ้อยคำที่มีความหมายไม่ตรงตามความหมายปกติของคำนั้นๆ 2. หลักการอ่านเพื่อความเข้าใจของสำนวน 2.1 อ่านข้อความอย่างละเอียดเพื่อจับใจความเนื้อหา และความเข้าใจของความหมายของการอ่าน 2.2 สังเกตเนื้อความตามบริบททำให้ตีความหมายของสำนวนได้ถูกต้อง 3. ตีความหมายของสำนวนต้องตรงประเด็นตามบริบท ตัวอย่าง การอ่านเพื่อเข้าใจความหมายของสำนวน อ้อยเข้าปากช้าง หมายถึง ของตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นแล้วไม่มีทางได้คืน ไก่แก่แม่ปลาช่อน หมายถึงผู้ที่มีความจัดจ้าน เจนสังเวียน วัวหายล้อมคอก หมายถึง เมื่อเกิดความเสียหายแล้วจึงหาทางป้องกัน กินข้าวต้มกระโจมกลาง หมายถึง การกระทำที่ไม่รอบคอบ ผลีผลาม ชี้นกบนปลายไม้ หมายถึง การพูดสิ่งที่สุดวิสัยที่จะทำได้ สำนวนต่างๆที่นำไปกล่าวเปรียบเทียบให้เข้ากับสถานการณ์เรียกว่า คำพังเพย เช่น เมื่อของหายแล้วจึงคิดหาทางป้องกัน ก็เปรียบว่า วัวหายล้อมคอก เป็นต้น ความหมายของสำนวนมีลักษณะเหมือนความหมายนัยยะ โดยนัยยะคือ ต้องตีความหมายหรือแปลความหมายตามนัยยะของคำหรือข้อความนั้นๆนะคะ การอ่านเพื่อความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆ นั่นก็คือโวหารต่างๆ ผู้เขียนต้องใช้โวหารประกอบการเขียนเช่น พรรณนาโวหาร อุปมาโวหาร สาธกโวหาร เพื่อให้งานเขียนมีคุณค่า 1. ความหมายของโวหาร โวหารคือท่วงทำนองในการเรียบเรียงถ้อยคำทั้งในวรรณกรรม ร้อยแก้ว และร้อยกรอง โวหารที่ใช้กันทั่วไปมี 5 โวหาร เรามาดูว่ามีโวหารใดบ้าง โวหารที่ 1 บรรยายโวหาร คือการเล่าเรื่องไปตามเหตุการณ์ เช่นการเขียนบทความ การเล่านิทาน ประวัติบุคคลตามตำนาน ต้องอธิบายให้เป็นไปตามลำดับ 2. พรรณนาโวหาร พรรณนาโวหารคือการเขียนเล่นเรื่องอย่างประณีต มักแทรกความรู้สึกของผู้เขียน ด้วยทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้และอารมณ์คล้อยตาม เช่น การพรรณนาความสวยงาม ความดีของผู้ที่ถูกกล่าวถึง พรรณนาอารมณ์และความรู้สึกในใจ เรามาดูโวหารต่อไปนะคะ เป็นการเทศนาโวหาร คือกระบวนการความอบรมสั่งสอน อธิบายในเหตุผลหรือชี้แจงให้เห็นคุณค่าและโทษ เพื่อให้ผู้อ่านเชื่อถือตามจากการอ่านนะคะ 4. สาธกโวหาร คือการเขียนโดยยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นิยมใช้ในการบรรยายโวหารและเทศนาโวหาร อุปมาโวหาร คือการเขียนโดยยกข้อความเปรียบเทียบ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ใช้แทรกในโวหารต่างๆ การอ่านออกเสียงร้อยกรอง การอ่านบทร้อยกรองต่างๆ ให้เป็นไปตามทำนองลีลา และจังหวะอันถูกต้อง จะทำให้เกิดความไพเราะเสนาะหู และทำให้ผู้ฟังได้รับอรรถรสนะคะ เรามาดูหลักการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงให้ไพเราะ เราต้องอ่านให้เหมาะกับสถานการณ์และผู้ฟัง คำฉันทลักษณ์ คำประพันธ์ต่างๆ ต้องให้รื่นหูนะคะ การอ่านกลอนสุภาพ กลอนสุภาพคืออะไร มีกลอนสุภาพจำนวนคำในกลอนสุภาพ คณะกลอนสุภาพบทหนึ่งมี2 บาท บาทที่1เรียกว่าบาทเอก มี2วรรค คือวรรคสดับ วรรครับ บาทที่2เรียกว่าบาทโท มี2วรรค คือวรรครองและวรรคส่ง พยางค์ในกลอนวรรคหนึ่งหนึ่งจะบรรจุคำประมาณ 5-6 6-9 คำ กลอน8มีวรรคละ5คำ รวม4วรรคเป็น32คำนะคะ ทั้งหมดนี้คือการอ่านคำกลอน ถ้ามีข้อสงสัยใดๆให้นักศึกษาดูตามสไลด์ที่ครูจัดทำให้นี้นะคะ แล้วก็มันจะมีข้อสอบท้ายสไลด์นี้ หลังจากที่อ่านสไลด์หรือทำความเข้าใจกับสิ่งที่ครูสอนมาแล้ว ให้นักศึกษาทำข้อสอบ 20 ทั้งหมด 20 ข้อ ให้ทำได้ 60% นักศึกษาทุกท่านจะได้ใบเกียรติบัตรเอาไปไว้ยืนยันว่าเราได้ผ่านการเรียนวิชานี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ